สวัสดีค่ะทุกคน ใกล้ทำกับข้าวแล้ว พามาเก็บผักหาผัก นี่มาดูค่ะ เรดิชิโอ ราดิชิโอ ผักสลัด รสชาติขมหน้าตาคล้ายกะหล่ำปลี นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บ เก็บเลยแล้วกันเนาะ แม่บ้านจะถอนเลยค่ะ จะเอาที่ไปปลูกผักอื่น นี่ เหมือนกะหล่ำปลีจริงๆแหละเนาะ มันไม่ห่อ แต่มันไม่ห่อแน่นเหมือนกะหล่ำปลีนะ โอ้ ท่าทางจะถอนไม่ได้ เปิดไปก็เจอหอยทากเลยนี่ เห็นไหมตัว เอาออก เอาออก มีถุงมือไม่กลัวนะ แต่ถ้าไม่มีถุงมือกลัว เอาออก ไม่กล้าจับมันนี่เกิน นี่ โอ้ย ใบข้างในสงสัยจะมีหอยทากอีกแล้วล่ะนี่ มีอาการเหมือนเน่าน่ะ เดี๋ยวจะเก็บหมดเลยแล้วกัน มันสู้หอยทากไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะ นี่ไม่ได้ใหญ่ อันนี้เล็กๆ อันเล็กเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กินไม่หมดอยู่ดีแหละ นี่ อันนี้จะเอาไปกินกับน้ำพริกค่ะ ขมๆ ใส่ปุ๋ยอะไร เดี๋ยวต้องบอกก่อน ปุ๋ยคอกแพะค่ะ มาโรย และตรงนี้จะปรับดินปีหนึ่งสองครั้งนะคะ เออ หอยทากมันมาอยู่ ปีหนึ่งสองครั้งค่ะ จะมาขุด ขุดออกหมดเลยนะ ขุดประมาณ 15 เซน 10 เซนลงไป 15 เซน เสร็จแล้วก็จะเอาใบผักมาลงหลุม ยังไม่เคยพาทำลงแปลงเนาะ มันไม่มีที่ว่างสักทีค่ะ ที่มันจะปลูกต่อเนื่อง มันก็เลยไม่ว่าง นี่เห็นไหมแม่บ้านปลูกผักสลัดใกล้ๆกัน ผักสลัดปลูกใกล้ๆกันเลย ปลูกใกล้กับต้นเรดิชิโอเลย มันก็โตอยู่นะ มันโตเอียงๆมา มันออกจาก มาออกหาแสงค่ะ มันเอียงมาหาแสง ทีนี้มาถอนนี่ค่ะ ถอนเลย อยู่ตรงกลางระหว่างขึ้นฉ่ายกับต้นหอม ถ้าโตกว่านี้ก็อาจจะแย่งสารอาหารกัน แล้วก็ไม่มีต้นใดต้นหนึ่งโต ก็คือต้นใดต้นหนึ่งอาจจะไม่โตค่ะ เราก็ต้องมาทำให้มันมีพื้นที่ เราก็ต้องเก็บต้นนี้ไปกินซะ ผักกาด ผักกาดถอนเลย เก็บผักที่เยอะๆเยอะๆกินทันไหมกินทันค่ะ <laughs> ตอบให้เลย กินทัน วันถอนเสร็จแล้วก็จะเอาปุ๋ยมาโรยนะคะ ให้ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายมันโต นี่ค่ะ ผักกาด เหมือน ย้อนแสงเนาะไม่ค่อยเห็นอ่ะ นี่ค่ะมาดูทางนี้บ้าง นี่ ไม่ต้องเก็บไปกินบ้างแล้ว ใบมันหงิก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 งองอนะ นี่ค่ะ watercress ใบเล็กๆเนาะ watercress หน้าร้อนนะคะ ถ้าหน้าหนาวก็จะใบใหญ่แต่ถ้ามันระยะห่างมันห่างพอดีมันก็จะใบใหญ่ค่ะ ถ้ามันปลูกทีๆแบบนี้ใบมันก็จะเล็กแบบนี้แหละค่ะ นี่ watercress ในกล่องโฟมแบบทีๆค่ะใส่ปุ๋ยคอกแพะนะคะ เอากรรไกรมาตัดเลยค่ะเอาข้างบนนี้ แล้วไปล้างน้ำเลือกเอาเป็นต้นๆเลือกออกค่ะ มันจะได้สะอาด จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่มันอาจจะมี ไข่ของหนอน เห็นผีเสื้อมาลงอยู่ นี่ได้อ่อนๆค่ะทุกคน พอแล้วค่ะ มาทางด้านนี้มะเขือเทศ โรมาโอ้ยมีตัวอะไรมากินหอยทากแน่ๆเลยแบบนี้ โอ้มาเจาะกินทั่วเลยอ่ะ นี่ค่ะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะนี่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  นี่ค่ะ อันนี้ด้วย มาทางด้านนี้ นี่พามาเก็บตรงนี้ไม่หมดสักทีเนาะเก็บทีละลูกสองลูก ทีนี้จะเก็บให้หมดเลยค่ะสีแดง เดี๋ยวจะโดนอะไรกินเนาะเก็บไปเลยค่ะ ถ้ามันสุกคาต้นเนาะมันจะหวานค่ะทุกคน พ่อบ้านแกว่ารสชาติดีกว่าที่ซื้อค่ะ ปกติแกจะไม่ใส่มะเขือเทศเยอะนะถ้าเป็นมะเขือเทศต้นนี้แกใส่เยอะค่ะ <laughs> แกบอกว่าอร่อยดี สีแบบนี้ก็เก็บแล้วค่ะกลัวโดนหอยทากมาเจาะ ค่ะสองทางนี้แตงกวาค่ะ นี่เห็นไหมแตงกวาค่ะ เก็บเลย แตงกวาลูกนี้จะแก่แล้วแหละเก็บเลย เหมือนมันโตได้แค่นี้แล้วค่ะ นี่ แตงกวานี่ก็เหมือนกันแปลกๆมันต้นมันเตี้ยๆค่ะทุกคนมันลากพื้นลงไปค่ะ ลูกมันอะ แบบนี้ก็จะเริ่มแก่แล้วนะ แต่ก็ยังพอได้กินอยู่ค่ะ นี่ ได้ขี้เหร่ขี้เหร่เนาะ ค่ะก็มาเก็บซูกินี่ค่ะเห็นไหมเนาะซูกินี่ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเนาะซูกินี่ค่ะ ซูกินี่เดี๋ยวยกขึ้นมานี่ล่ะ นี่ค่ะ เหมือนแดดมันส่องอ่ะ นี่ค่ะเนาะเห็นอยู่เนาะตัดเลย มันต้องทำกับข้าวตอนนี้แล้วก็คิดอยากได้อะไรไปผัด เหลืองๆนี่โดนแดดนะคะอาจจะแก่แล้วเนาะมีส่วนแต่ก็ยังน่าจะกินได้อยู่นี่ค่ะสองลูกตัดไปเลย นี่ค่ะ ลูกกำลังดีอยู่ นี่ค่ะวันนี้ได้เท่านี้ค่ะ เด็กน้อยเสียงดังเดี๋ยวตกนะลูกนี่ watercress แตงกวา watercress ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ไปซอยเล็กๆเนาะสับก็ได้ค่ะแล้วก็เอาไปใส่ไข่เจียว ตัวนี้จะเอาไปผัดค่ะใส่แครอทด้วย เออแครอทเดี๋ยวพูดแครอทอุ้ยเดี๋ยวให้แม่ทำงานแป๊บนึง
My carrot and the tomato.
เออ tomato มะเขือเทศซูกินี่พูดสิลูกซูกินี่เฮ้ยจะกินแล้วอ่ะเดี๋ยวล้างก่อนนะครับ อุ้ย come on เดี๋ยวแม่จะทำงานก่อน มี Watercress ซูกินี่แตงกวามะเขือเทศ ผักกาดค่ะ แล้วก็ radicchio นี่ค่ะ นี่ค่ะ radicchio โอ้ยเด็กอ้วนนะ ลูก ลูก โอ้ยเด็กน้อย นี่ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวดู radicchio ใกล้ๆ นี่ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ